English on Tour ร่วม on tour โดยใหม่ Mu X The Next Peak
ลำมากค่ะ โทรหาแฟนนะ สัญญาณไม่ดีตลอด เสียงขาดขาดหายหายชอบบอกโทรศัพท์พัง เดี๋ยวจะขอให้พังจริงๆซะเลย ขอให้ใครเนี่ยโชคร้ายนะคะ บ้านเราเรียกแช่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่มั่นเนี่ยฝรั่งเขาเรียก jinx ค่ะ เช่น I jinxed his phone. I jinxed his phone. เพิ่งจะขอให้โทรศัพท์พังไปเมื่อกี้ค่ะ เอ๊ะหรือว่าโทรศัพท์เขาจะเจ๊งขึ้นมาจริงๆ โดนของซะงั้น There's a jinx on his phone. There's a jinx on his phone. โทรศัพท์เขาบางทีมันก็อาจจะพังจริง ๆ ก็ได้นะคะ หรือไม่ใช่โทรศัพท์พัง เราต่างหากที่พังก็ถามได้ค่ะ Am I a jinx? Am I a jinx? เราหรือเปล่านะที่เป็นตัวนำโชคร้ายนะคะ เลิกค่ะ เลิกเลิกจริง เลิกเจิงให้หมดค่ะ ต้องไปทำบุญจริงๆซะแล้วล่ะค่ะ เปลี่ยนจะขอให้ของพังนะ เป็นขอให้แฟนรักแฟนหลงด้วยเถอะ
ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ Mu X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ